พี่ไอ
ไป
เอาพูดเร็ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไปไหนกัน
วันนี้ไปน้ำตกที่ใสที่สุดในโลกแต่ก็
ไม่ใช่น้ำตกเขาเรียกอะไรแล้วนะ
น้ำ
บ้านน้ำลาด
น้ำลาดกับน้ำมันไหลมาจากน้ำประปา
มันคือต้นน้ำ
มาจากน้ำประปาถึงแล้วก็มันจะไหลเชิญ
อันนี้นี่มุก
อะไรนะลูก อะไรนะ
มันไหลมาจากน้ำประปา มันไหลมาจากน้ำประปาคุณเดี๋ยวว่าน้ำประปาของมันอ่ะ
ฮะ
พูดไม่รู้เรื่องแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่
น้ำตก
โอเค
อันนี้เอาถึงแล้ว สวัสดีค่ะแล้ว
ถึงไหนครับ บ้านน้ำลาด ไปดูสิว่าน้ำจะเป็นยังไง
นับกัน
กูใจดีด้วยไม่หนีบ
ปูเหรอไหนตรงไหนเอ่ย
สวนสตรอเบอรี่ทิพย์
สตรอเบอรี่ทิพย์เหรอครับ
ใจดีด้วย
นี่คุณชัยรักถ่ายวิดีโอฉัน
คนด้วย ไม่หนีบมือคนด้วย
<laughs> ไม่หนีบมือ ก็พอเดินเข้ามาก็จะผ่านจุดคัดกรองเขาจะไม่เอาของอะไรเข้าไปเลย นอกจากความขาดหุ้นของลูกสาว <laughs> สิ่งของกระเป๋า ห้ามเอาเข้าไปหมดเลยเขากลัวว่าจะมีเป็นพวกเศษขยะอะไรไปทิ้งไว้ตาม จุดต่างๆอ๋อตรงไหนครับ ตรงนั้นนะครับแตงโมตกน้ำ
แล้วก็คนที่ผลักแตงโมไปอยู่ตรงนี้
อ๋อก็คือเจ้าก้ามปู
นี่ครับ
ไปเราเดินต่อข้างในดีกว่าดูที่ข้างในมีอะไรบ้าง
ลูกใจลูก ปัดส่งมาในกลุ่มด้วย
โอเคครับ
มาใครลูกนาย
ไปเดินต่อข้างในเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่มันใกล้จะถึงแล้วไหนพาป้าไปดูหน่อย ว่ามันสวยขนาดไหน อยากให้ทุกคนได้มา ว่าน้ำมันใสมาก
ต้องแบบนี้ไปตีไปต้องเล่นได้เนี่ย
ใช่ใช่เล่นได้นะเนี่ย
ใสจนเห็นตัวปลาเลยเห็นดินเลยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวนะ
รูปสองรูปสามรูปได้
ไม่รู้กี่รูปแหละ ไป
ถ้ามีจุดไหนไอ้ถ่ายก็ถ่ายใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าหมดจุดแล้วก็ไม่ต้องถ่าย
เล่นน้ำได้เลยครับ
เล่นน้ำเล่นน้ำ อยากกินนิ้วอ่ะ
เด็กๆอยากเล่นน้ำแล้ว เลยพาเด็กๆเล่นน้ำก่อนนะ
เอาล้วงกระเป๋า
ยังไม่ได้เปลี่ยนชุด
ล้วงกระเป๋าแล้ว
ต้องถ่ายรูปกันก่อนกว่าจะได้เปลี่ยนชุด
ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ก่อน เอาเท้าข้างหน้า เออ หนึ่งสอง
เก๊กเก๊กหน่อยเก๊กหน่อยเก๊กรอหน่อย
เอ ได้แล้วพี่ไอไป
เดี๋ยวรับน้องก่อนป๊าไปรับน้องก่อน
โอเค พี่ไปถ่ายพี่สวยหนึ่งลูก เลนไวก็ได้เอา สวยไหม
เด็กไม่กล้าเล่นน้ำคนเดียว
ป้ากับแม่ด้วย
นั่งห้อยขาไหม
ป๊าป๊าถ่ายวิดีโออยู่นะ ให้ดูความใสของน้ำ ใสมาก โอ้ น้องเดินได้เหรอ โอเคครับ คนเยอะมาก แนะนำถ้ามาให้มาเร็วๆ มาก่อนใครใส่ชุดว่ายน้ำแล้วลงไปเลย คือเทพ เมื่อกี้น้องคุณก็ดำน้ำแล้วก็กินน้ำแล้วด้วย
ไหนแบบไหน
ถ่ายรูปอ่ะ มาแข่งกันใครไกลกว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ทำไงอะครับ
ไม่เอาป้าไปก่อนทีนึง
หนึ่งสองสาม
แม่แพ้
ดูเอาหยดสุดท้ายเลย มันเป็นยังไงอ่ะเมื่อกี้ทำไมมันไปไกลอ่ะ
ของพี่หลักพุ่งแรงมากเลยนะ
เออ
แม่จะทำอะไร
เอาแบบนี้ไง เอาดูมันดิ
เดี๋ยวนะพี่หยุด
ไหนทำยังไง เขาทำแบบนี้เขาทำแบบนี้
ก็บีบแบบนี้ลูกเพราะว่าได้บีบ
ไหนคุณทำแบบไหน
ก่อนแล้วคุณแบบไหนลูก
ไหนคุณทำแบบไหน
ทำแบบนั้นทีนี่แหละ
นี่ต้องมีแบบนี้ไหนมาตินทำ ไม่เด็กเดียวที่เบาทำมัน
ทำของบ่าว
ทำห้องมา
ทำไงอ่ะ ทำไม่ได้เลยอ่ะ
นี่แบบนี้ไง
เอารวมเอามือมารวมกัน
ไม่ได้ ไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้อ่ะ
ถ้าทำแบบมาตินก็เท่นะ ขยำแต่ให้น้ำมันออกมาทางนี้ครับ
เขาหน้ามาติน
ไหวเปล่า
ไหว
ฮะ
หรือเปล่า
พี่เบสเลิกแล้ว โน่ไอ้หนอนไอ้หนอนเกาะพ่ออยู่ไอ้หนอน
ไม่มีใครไปเล่นฝั่งนู้นเลยอ่ะ
ไปอ่ะป้าพาไปหน่อย
คุณรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยว
แล้วโค้ไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่า
อ้าวเดี๋ยวพาน้องคุณไปเล่นที่แคบที่ตื้นแล้วเดี๋ยว
พี่ตื่น
ก็กลับบ้านกันนะ
คุณ รถเลี้ยว
มันแม่เรา
ขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ไหว <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาแม่ขึ้นก่อน
มาเล่นน้ำไหม ก็ตัน
เล่นน้ำเสร็จแล้วเหรอ โอ้นี่นึงอ๋อเก่งน้อง เก่งเจ้าหนอน โอเค เล่นน้ำเสร็จ ต่อด้วยไอติม
ไอติม
ไอติมอะไรเนี่ย
ไอติม
ไอติมมั่งมี
โรตีด้วย
แล้วก็โรตีอะไรเนี่ย
โรตีด้วยไอติมด้วย
เล่นน้ำเหนื่อยนะสิ
ทั้งหมดประมาณ กี่ร้อยได้เลย
ไม่รู้ว่า20 20 40 80เอาถามป้าดูกี่บาทคะ
กี่บาทครับ
40 บาท
นี่40 บาท
คุณเอาเงินไปจ่ายคุณลุงคุณป้า
แต่คนละ40ใช่ไหม
ไม่เขารวมแล้ว
เอาไป
40ทอน50เหลือเท่าไหร่ลูก จ่ายไป50ราคา40 บาททอนกี่บาท
10 บาท
ทอน10 บาทนุ่งเอาไปให้เขาเลย
นั่นจะป้อน
เอาเงินไปจ่ายเอาไปจ่ายค่าไอติมของคนนี้ก่อนเจ้านี้ก่อน มาแล้วครับ
มันจะเอาไปเก็บเองไหมอ่ะ
น้องลืมเงินตอนไปพอวงจะกินแล้วจะกินอย่างเดียว <laughs>
ไหนป้อนพี่คุณสิ
โอเค เอาบ๊ายบายก่อนกลับบ้านแล้ว
กินกับพี่ไอ กินกับพี่ไอ
น้องเหยื่อพี่ไอ
น้องอุตส่าห์ป้อน
<laughs> เอาพี่ไอบ๊ายบายหน่อยกลับบ้านแล้ว